ต่อ อี พี สองนะครับ ตอนนี้น้องแอนฟิลกลับมากินนมครับ ค่อยๆกินนะครับ
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
ใช่
กินให้หมดนะ อือหืออร่อย อร่อย เด็กที่อยากโตควรดูนะครับ แต่เราไม่ต้องไปบังคับเด็กนะครับ แต่เราชวน ชวนในทางที่เด็กสมัครใจนะครับ อ๋อ กินหมดแล้วใช่ไหม จะกินอันไหนต่อ นี่ครับ อันนี้เป็นสิ่งล่อใจนะครับ อันไหนครับ หยิบเลยครับ นม นมอะไร นมตรามะลินะครับ อยากกินนมตรามะลินะครับ คุณพ่อบอกว่ากิน ให้กินนมเมื่อกี้ที่เทใส่แก้วให้หมดก่อน แล้วพ่อจะชงนมตรามะลิให้กินนะครับ อิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อีกยังไม่ให้อีกอ่ะ
อ๋อ ยังจะกินนมตรามะลิอีก
ใช่
โอเค เดี๋ยวพ่อค่อยชงน้ำร้อนแล้วให้กินเนาะ ก็เยี่ยมดิ อืม
ไปนะ
โอเค เดี๋ยวพ่อชงได้แล้วพ่อค่อยเรียกนะ
โอเค